นิทานชาดก จากพระไตรปิฎกเรื่องมโหสถบัณฑิต หมายเหตุ เสียงอ่านนี้ใช้โปรแกรมอ่านเสียงแปลงเป็นเสียงอาจจะอ่านไม่ถูกต้องครบถ้วนไปบ้างต้องขออภัยไว้ ณ โอกาสนี้ด้วย จากพระ อภินันท์ อภินันโท จากพระไตรปิฎกไทยฉบับมหามกุฏราชวิทยาลัย อรรถกถามหานิบาตมโหสถชาดกพรศาสดาเมื่อประทับอยู่ณพระเชตวันมหาวิหารทรงปรารภพระปัญญาบารมีของพระองค์ตรัสพระธรรมเทศนานี้ว่าปย จาโลสพ พเสนายดังนี้เป็นต้น ความย่อว่าวันหนึ่งภิกษุทั้งหลายประชุมกันในธรรมสภา เมื่อจะสรรเสริญพระปัญญาบารมีของพระตถาคตได้นั่งสรรเสริญพระคุณของพระศาสดาว่าดูก่อนอาวุโสทั้งหลายพระตถาคตเป็นผู้มีพระปัญญาใหญ่มีพระปัญญากว้างขวาง มีพระปัญญาร่าเริง มีพระปัญญาลึกซึ้ง มีพระปัญญาดุจแผ่นดิน มีพระปัญญาแหลม มีพระปัญญาว่องไว มีพระปัญญาแทงตลอดย่ำยีเสีย ซึ่งวาทะแห่งคนอื่น ทรงทรมานเหล่าพราหมณ์มีกุฏทันตพราหมณ์เป็นต้น เหล่าปริพาชกมีสัพพิยอปริพาชกเป็นต้น เหล่ายักษ์มีอาลวกยักษ์เป็นเหล่าเทวดามีท้าวสักเทวราชเป็นต้น เหล่าพรหมมีพกาพรหมเป็นต้น และเหล่าโจรมีโจรองคุลิมานเป็นต้นด้วยพระปัญญานุภาพของพระองค์ทรงทำให้สิ้นพยศพระองค์ทรงทรมานชนเป็นอันมากประทานบรรพชาให้ตั้งอยู่ในมรรคผลพระศาสดามีพระปัญญาใหญ่ด้วยประการฉนี้ พระศาสดาเสด็จตรัสถามว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายบัดนี้พวกเธอนั่งสนทนาถึงเรื่องอะไร และเรื่องอะไรที่พวกเธอสนทนาค้างในระหว่าง เมื่อภิกษุเหล่านั้นกราบทูลให้ทรงทราบแล้วจึงตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายมิใช่แต่ในการนี้เท่านั้นตถาคตมีปัญญาแม้ในอดีตกาลเมื่อญาณยังไม่แก่กล้ายังบำเพ็ญบุรพจริยาเพื่อประโยชน์แก่พระโพธิญาณอยู่ก็เป็นผู้มีปัญญาเหมือนกันตรัสฉะนั้นแล้วทรงดุษณีภาพภิกษุเหล่านั้นกราบทูลวิงวอนให้ทรงประกาศบุรพจริยาจึงทรงนำอดีตนิทานมาแสดงดังต่อไปนี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายในอดีตกาลมีพระราชาพระนามว่าวิเทหะเสวยราชสมบัติในกรุงมิถิลาแคว้นวิเทหะมีบัณฑิตสี่คนชื่อเสนกะหนึ่งปุกกุสะหนึ่งกมินทะหนึ่งเทวินทะหนึ่งเป็นผู้ถวายอนุศาสนาอัตธรรมแด่พระเจ้าวิเทหราชนั้นการนั้นพระเจ้าวิเทหราชทรงพระสุบินในปัจจุสสมัยในวันพระโพธิสัตว์ถือปฏิสนธิว่าที่มุมพระลานหลวงทั้งสี่มุมมีกองเพลิงสี่กองประมาณเท่ากำแพงใหญ่ลุกโพลงก็ในท่ามกลางกองเพลิงทั้งสี่นั้นมีกองเพลิงกองหนึ่งประมาณเท่าหิ่งห้อยตั้งขึ้นลุกล่วงเลยกองเพลิงทั้งสี่ในขณะนั้นเลงตั้งขึ้นจดประมาณอกนี้ตอถอพรหมโลกสว่างทั่วจักรวาลสิ่งที่ตกในภาคพื้นแม้สักเท่าเมล็ดพันธุ์ผักกาดก็ปรากฏโลกทั้งเทวดาทั้งมารทั้งพรหมมาบูชา กองไฟนั้นด้วยของหอมและดอกไม้เป็นต้นมหาชนเที่ยวอยู่ในระหว่างเปลวเพลิงก็มิได้ร้อนแม้สักว่าขุมขนพระราชาทรงเห็นพระสุบินนี้แล้วทรงหวาดสะดุ้งเสด็จลุกขึ้นประทับนั่งทรงจินตนาการอยู่จนอรุณขึ้นว่าเหตุการณ์อะไรหนอจะพึงมีแก่เราบัณฑิตทั้งสี่มาเฝ้าแต่เช้าทูลถามถึงสุขสายยาว่าข้าแต่สมมุติเทพพระองค์บรรทมเป็นสุขหรือพระราชาตรัสตอบว่าท่านอาจารย์ความสุขจะมีแก่เราแต่ไหนเราได้ฝันเห็นอย่างนั้นลำดับนั้นเสนกบัณฑิตทูลว่าข้าแต่มหาราชขอพระองค์อย่าได้ตกพระหฤทัยพระสุบินนั้นเป็นมงคลความเจริญจักมีแต่พระองค์เมื่อมีพระราชดำรัสถามว่าเพราะเหตุไรจึงทูลว่าข้าแต่มหาราชบัณฑิตที่ห้าอีกคนหนึ่งจะเกิดขึ้นครอบงำพวกข้าพระองค์ซึ่งเป็นบัณฑิตทั้งสี่ทำให้หมดรัศมีพวกข้าพระองค์ทั้งสี่คนเหมือนกองเพลิงสี่กองบัณฑิตที่ห้าจะเกิดขึ้นเหมือนกองเพลิงที่เกิดขึ้นในท่ามกลางก็บัณฑิตนั้นหาผู้เสมอย่อมไม่มีในโลกทั้งเทวโลกพระเจ้าวิเทหราชตรัสถามว่าก็บัดนี้บัณฑิตนั้นอยู่ที่ไหนเสนกบัณฑิตทูลพยากรณ์ราวกะเห็นด้วยทิพยจักษุเพราะกำลังแห่งการศึกษาของตนว่าวันนี้บัณฑิตนั้นจักปฏิสนธิหรือจักคลอดจากครรภ์มารดาพระราชาทรงระลึกถึงคำแห่งเสนกบัณฑิตนั้นจำเดิมแต่นั้นมา ก็บ้านทั้งสี่คือบ้านชื่อทักขินยวมัชชคามหนึ่งปัจฉิมยวมัชคามหนึ่งอุตรยวมัชคามหนึ่งฝาจีนยวมัชชคามหนึ่งมีอยู่ที่ประตูทั้งสี่แห่งกรุงมิถิลาในบ้านทั้งสี่นั้นเศรษฐีชื่อสิริวัฒกะอยู่ในบ้านชื่อปาจีนยวมัชคามภรรยาของเศรษฐีนั้นชื่อสุมนาเทวีวันนั้นพระมหาสัตว์จุติจากดาวดึงส์พิภพถือปฏิสนธิในครรภ์แห่งนางสุมนาเทวีในเวลาที่พระราชาทรงพระสุบินเทพบุตรอีกพันหนึ่งจุติจากดาวดึงส์พิภพถือปฏิสนธิในตระกูลแห่งเศรษฐีใหญ่น้อยในบ้านนั้นนั่นเองฝ่ายนางสุมนาเทวีคลอดบุตรมีพันดุจทองคำโดยการล่วงมาได้สิบเดือน ขณะนั้นท้าวสักกเทวราชทอดพระเนตรดูมนุษยโลกทรงทราบว่าพระมหาสัตว์ตลอดจากครรภ์มารดาทรงคิดว่าควรเราจะทำพระพุทธังกูลนี้ให้ปรากฏในโลกทั้งเทวโลกจึงเสด็จมาด้วยอธิสมานกายไม่มีใครเห็นพระองค์ในเวลาที่พระมหาสัตว์คลอดจากครรภ์มารดาวางแท่งโอสถแท่งหนึ่งที่หัตถ์แห่งพระมหาสัตว์นั้นแล้วเสด็จกลับไปยังทิพยพิมานแห่งตนทีเดียวพระมหาสัตว์รับแท่งโอสถนั้นกำไว ไม้โทก็เมื่อพระมหาสัตว์คลอดจากครรภ์นั้นความทุกข์มิได้มีแก่มารดาแม้สักหน่อยหนึ่งคลอดง่ายคล้ายน้ำออกจากทมกรกฉะนั้นนางสุมนาเทวีเห็นแท่งโอสถในมือของบุตรนั้น จึงถามว่าพ่อได้อะไรมาบุตรนั้นตอบมารดาว่าโอสถจะแม่แล้ววางทิพยอโอสถในมือมารดากล่าวว่าข้าแต่แม่แม่จงให้โอสถนี้แก่เหล่าคนเจ็บป่วยด้วยความเจ็บป่วยอย่างใดอย่างหนึ่งนางสุมนาเทวีมีความร่าเริงยินดีเป็นอย่างยิ่งจึงบอกแก่สิริวัฒกเศรษฐีผู้สามีก็เศรษฐีนั้นป่วยเป็นโรคปวดศีรษะมาเจ็ดปีมีความยินดีร่าเริงคิดว่ากุมารนี้เมื่อเกิดแต่ครรภ์มารดาก็ถือโอสถมาทั้งพูดกับมารดาได้ในขณะที่เกิดนั่นเองโอสถที่ผู้มีบุญเห็นปานนี้ให้จักมีอานุภาพมากคิดชนี้แล้วจึงถือโอสถนั้นฝนที่หินบดแล้วเอาโอสถหน่อยหนึ่งทาที่หน้าผากโรคปวดศีรษะที่เป็นมาเจ็ดปีก็หายไปดุจน้ำหายไปจากใบบัวฉะนั้นท่านเศรษฐีนั้นมีความดีใจว่าโอสถมีอานุภาพมากเรื่องพระมหาสัตว์ถือโอสถมาก็ปรากฏไปในที่ทั้งปวงบรรดาผู้เจ็บป่วยทั้งปวงนั้นพากันมาบ้านท่านเศรษฐีขอยาฝ่ายท่านเศรษฐีก็ถือเอาโอสถหน่อยหนึ่งฝนที่หินบดละลายน้ำให้แก่คนทั้งปวงเพียงเอาทิพยอโอสถทาสรีระเท่านั้นความเจ็บป่วยทั้งปวงก็สงบมนุษย์ทั้งหลายได้ความสุขแล้วก็สรรเสริญว่าโอสถในเรือนท่านสิริวัฒกเศรษฐีมีอานุภาพมากแล้วหลีกไป ในวันตั้งชื่อพระมหาสัตว์ท่านมหาเศรษฐีคิดว่าเราไม่ต้องการชื่อบรรพบุรุษมีปู่เป็นต้นมาเป็นชื่อบุตรของเราบุตรของเราจงชื่อโอสถเพราะเมื่อเขาเกิดถือโอสถมาด้วยแต่นั้นมาจึงชื่อพระมหาสัตว์นั้นว่ามโหสถกุมารเพราะอาศัยคำเกิดขึ้นว่าโอสถนี้มีคุณมากโอสถนี้มีคุณมากด้วยประการฉนี้ลำดับนั้นท่านเศรษฐีได้มีความคิดว่าบุตรของเรามีบุญมากจักไม่เกิดคนเดียวเท่านั้นทารกทั้งหลายที่เกิดพร้อมกับบุตรของเรานี้จะพึงมีจึงให้ตรวจตราดูก็ได้ข่าวพบทารกเกิดวันเดียวกัน หนึ่งพัน คนจึงให้เครื่องประดับแก่กุมารทั้งหมดและให้นางนม หนึ่งพัน คนให้ทำมงคลแก่ทารกเหล่านั้นพร้อมกับพระโพธิสัตว์ทีเดียวด้วยคิดว่าทารกเหล่านี้จะเป็นผู้ปฏิบัติบำรุงบุตรของเรานางนมทั้งหลายตกแต่งทารกแล้วนำมาบำเรอพระมหาสัตว์พระโพธิสัตว์เล่นอยู่ด้วยทารกเหล่านั้นเจริญวัยเมื่อมีอายุได้เจ็ดขวบมีรูปงามราวกับรูปเปรียบทองคำเมื่อพระโพธิสัตว์เล่นอยู่กับทารกเหล่านั้นในท่ามกลางบ้านเมื่อช้างเป็นต้นมาสนามที่เล่นก็เสียหายทารกทั้งหลายย่อมลำบากในเวลาเมื่อถูกลมและแดดวันหนึ่งเมื่อเขาเหล่านั้นกำลังเล่นกันอยู่มหาเมฆตั้งขึ้นพระมหาสัตว์ผู้มีกำลังดุจช้างสารเห็นเมฆตั้งขึ้นก็วิ่งเข้าสู่ศาลาหลังหนึ่งพวกทารกนอกนี้วิ่งตามไปทีหลังพระสัตว์เหยียบเท้าของกันและกันพลาดล้มถึงเข่าแตกเป็นต้นพระโพธิสัตว์จึงคิดว่าควรทำศาลาเป็นที่เล่นในสถานที่นี้เราทั้งหลายจักไม่ลำบากอย่างนี้จึงแจ้งแก่ทารกเหล่านั้นว่าพวกเราจักลำบากด้วยลมฝนและแดดพวกเราจักสร้างศาลาหลังหนึ่งในที่นี้ให้พอเป็นที่ยืนนั่งและนอนได้ท่านทั้งหลายจงนำกหาปณะมาคนละหนึ่งกหาปณะ ทารกเหล่านั้นก็กระทำตามนั้นพระมหาสัตว์ให้เรียกนายช่างใหญ่มากล่าวว่าข้าแต่พ่อท่านจงสร้างศาลาในที่นี้แล้วได้ให้กหาปณะพันหนึ่งแก่เขานายช่างใหญ่รับคำรับกหาปณะพันหนึ่งแล้วปรับพื้นที่ให้เสมอขุดหลักตอออกแล้วขึงเชือกกะที่พระมหาสัตว์เห็นวิธีขึงเชือกของนายช่างเมื่อจะบอกจึงกล่าวว่าท่านผู้เจริญท่านอย่าขึงเชือกอย่างนี้จงขึงให้ดีนายช่างกล่าวว่านายข้าพเจ้าขึงตามเหมาะสมแก่ศิลปะของตนอย่างอื่นนอกจากนี้ข้าพเจ้าไม่รู้พระมหาสัตว์กล่าวว่าแม้เพียงเท่านี้ก็ไม่รู้ท่านจักรับทรัพย์ของพวกเราทำศาลาได้อย่างไรจงนำเชือกมาเราจักขึงให้ท่านให้นำเชือกมาแล้วก็ขึงเองเชือกที่พระมหาสัตว์ขึงได้เป็นประหนึ่งพระวิสุกรรมเทพบุตรขึงแต่นั้นพระมหาสัตว์ได้กล่าวกับนายช่างว่าท่านสามารถขึงเชือกได้อย่างนี้ไหมไม่สามารถนายถ้าเช่นนั้นท่านสามารถทำตามความเห็นของเขาได้ไหมสามารถนายพระมหาสัตว์จัดปันที่ศาลาให้เป็นส่วนๆคือห้องสำหรับหญิงอนาถาคลอดบุตรห้องหนึ่งห้องสำหรับสมณพราหมณ์ผู้อาคันตุกะมาพักห้องหนึ่งห้องสำหรับคฤหัสถ์ผู้อาคันตุกะมาพักห้องหนึ่งห้องสำหรับเก็บสินค้าของพวกพ่อค้าผู้อาคันตุกะมาพักห้องหนึ่งทำห้องเหล่านั้นทั้งหมดให้มีประตูทางหน้ามุขให้ทำสนามเล่นที่วินิจฉัยแม้โรงทำอย่างนั้นนั้นเมื่อศาลาแล้วเสร็จโดยวันเล็กน้อยให้เรียกช่างเขียนมาเขียนให้น่ารื่นรมให้มีจิตรกรรมกว้างขวางโดยตนสั่งเองศาลานั้นมีส่วนเปรียบด้วยเทวสภาชื่อสุธรรมาแต่นั้นพระมหาสัตว์ดำริว่าเพียงเท่านี้ศาลายังหางามไม่ควรสร้างสระโบกขรณีด้วยถึงจะงามจึงให้ขุดสระโบกขรณีให้เรียกช่างอิฐมาให้สร้างสระโบกขรณีให้มีคดลดเลี้ยวนับด้วยพันให้มีท่าลงนับด้วยร้อยโดยความคิดของตนสระโบกขรณีนั้นดาดาษด้วยปทุมชาติห้าชนิดเป็นราวกับว่านันทนโบกขรณีไห ไม้โทสร้างสวนปลูกต้นไม้ต่างๆทั้งไม้ดอกและไม้ผลริมฝั่งสระนั้นดุจอุทยานนันทนวันและใช้ศาลานั้นแหละเริ่มตั้งทานวัดเพื่อสมณพราหมณ์ผู้ประพฤติธรรมและผู้เดินทางที่จรมาเป็นต้นการกระทำของพระมหาสัตว์นั้นได้ปรารถนาไปในที่ทั้งปวงมนุษย์เป็นอันมากได้มาอาศัยศาลานั้นพระมหาสัตว์นั่งในศาลานั้นกล่าวสิ่งที่ควรทำและไม่ควรทำสิ่งที่ถูกและผิดแก่ผู้ที่มาแล้วแล้วเริ่มตั้งการวินิจฉัยการนั้นได้เป็นเสมือนพุทธุปบาทการ ฝ่ายพระเจ้าวิเทหราชการล่วงไปได้เจ็ดปีทรงระลึกได้ว่าบัณฑิตทั้งสี่กล่าวแก่เราว่าบัณฑิตที่ห้าจะเกิดขึ้นครอบงำพวกเขาบัณฑิตที่ห้านั้นบัดนี้อยู่ที่ไหนโปรดให้อมาตย์สี่คนไปสืบเสาะหาทางประตูทั้งสี่ด้านให้รู้สถานที่อยู่แห่งบัณฑิตนั้น อมาตย์ผู้ออกไปทางประตูอื่นๆไม่พบพระมหาสัตว์อมาตย์ผู้ออกไปทางประตูด้านปราจีนทิศนั่งที่ศาลาคิดว่าศาลาหลังนี้ต้องคนฉลาดทำเองหรือใช้ให้คนอื่นทำจึงถามคนทั้งหลายว่าศาลาหลังนี้ช่างไหนทำคนทั้งหลายตอบว่าศาลาหลังนี้นายช่างไม่ได้ทำเองแต่ได้ทำตามวิจารณ์ของมโหสถบัณฑิตผู้เป็นบุตรของสิริวัฒกเศรษฐีด้วยกำลังปัญญาแห่งตนอมาตย์ถามว่าก็บัณฑิตอายุเท่าไรคนทั้งหลายตอบว่าเจ็ดปีบริบูรณ์อมาตย์นับปีตั้งแต่วันที่พระราชาทรงเห็นพระสุบินก็ทราบว่าบัณฑิตนั้นคือผู้นี้เองสมกับพระราชาทรงเห็นพระสุบินจึงส่งทูตไปทูลพระราชาว่าขอเดชะบุตรของสิริวัฒกเศรษฐีในบ้านปาจีนยวมัชคามชื่อมโหสถบัณฑิตอายุได้เจ็ดปีให้สร้างศาลาสบขรณีและอุทยานอย่างนี้นี้ข้าพระบาทจะพาบัณฑิตนี้มาเฝ้าหรือยังพระราชาทรงสดับประพฤติเหตุนั้นมีพระหฤทัยยินดีรับสั่งให้หาเสนกบัณฑิตมาตรัสเล่าเนื้อความนั้นแล้วดำรัสถามว่าเป็นอย่างไรท่านอาจารย์เสนกะเราจะนำบัณฑิตนั้นมาหรือยังเสนกบัณฑิตนั้นเป็นคนตระหนี่จึงทูลว่าข้าแต่มหาราชเจ้าบุคคลไม่ชื่อว่าเป็นบัณฑิตด้วยเหตุเพียงให้สร้างศาลาเป็นต้นใครๆก็ให้สร้างได้ข้อนั้นยังเป็นการเล็กน้อยพระราชาทรงสดับคำของเสนกบัณฑิตทรงดำริว่าเหตุการณ์ในข้อนี้จะพึงมีทรงนิ่งอยู่ทรงส่งทูตของอมาตย์กลับไปด้วยพระดำรัสว่าอมาตย์จงอยู่ในที่นั้นพิจารณาดูบัณฑิตไปก่อนอมาตย์ได้ฟังพระราชดำรัสนั้นก็ยับยั้งอยู่ที่นั้นพิจารณาบัณฑิตต่อไปรวมหัวข้อพิจารณาในเรื่องนั้นดังนี้ชิ้นเนื้อโคเครื่องประดับทำเป็นปล้องปล้องกลุ่มได้บุตรคนเตี้ยชื่อโคลการรถท่อนไม้ศีรษะคนงูไก่แก้วมณีให้โคตัวผู้ตกลูกข้าวชิงช้าห้อยด้วยเชือกไซสนามอุทยานลาแก้วมณีบนลังการวมสิบเก้าข้อบรรดาหัวข้อเหล่านั้นหัวข้อว่าชิ้นเนื้อมีความว่าวันหนึ่งพระโพธิสัตว์ไปสู่สนามเล่นมีเหยี่ยวตัวหนึ่งโฉบเอาชิ้นเนื้อแต่เขียงฆ่าสัตว์บินมาทางอากาศทารกทั้งหลายเห็นเหยี่ยวคาบเนื้อบินมาก็ติดตามไปด้วยคิดจะให้เหยี่ยวทิ้งชิ้นเนื้อนั้นเด็กเหล่านั้นวิ่งไปข้างโน้นข้างนี้แลดูเบื้องบนไปข้างหน้าข้างหลังเหยี่ยวนั้นพลาดลงที่ตอมีแผ่นหินเป็นต้นย่อมลำบากลำดับนั้นมโหสถบัณฑิตกล่าวกับเด็กเหล่านั้นว่ากันจะให้เหยี่ยวนั้นทิ้งชิ้นเนื้อเด็กทั้งหลายขอให้ลองดูจึงกล่าวว่าถ้าเช่นนั้นจงคอยดูมโหสถวิ่งไปด้วยกำลังเร็วดังลมโดยไม่แลดูข้างบนพอเหยียบเงาเหยี่ยวก็ตบมือร้องเสียงดังลั่นด้วยเดชานุภาพแห่งมหาสัตว์เสียงนั้นดุดเข้าไปก้องในท้องของเหยี่ยวนั้นเหยี่ยวนั้นกลัวก็ทิ้งชิ้นเนื้อพระมหาสัตว์รู้ว่าเหยี่ยวทิ้งชิ้นเนื้อแล้วแลดูเงารับเอาในอากาศไม่ให้ตกพื้นดินมหาชนเห็นการที่มหาสัตว์ทำดังนั้นเป็นอัศจรรย์จึงบรรลือโห่ร้องตบมือทำเสียงเซ็งแซ่ อมาตย์ทราบประพฤติเหตุนั้นจึงส่งทูตไปทูลพระราชาอีกว่าขอเดชะมโหสถบัณฑิตได้ยังเหยี่ยวให้ทิ้งชิ้นเนื้อด้วยอุบายนี้ขอสมมุติเทพจงทรงทราบประพฤติเหตุนี้พระราชาทรงสดับดังนั้นจึงตรัสถามเสนกบัณฑิตว่าท่านเสนกะเราจะนำบัณฑิตมาหรือยังเสนกบัณฑิตคิดว่าจำเดิมแต่เวลาที่มโหสถกุมารมาในราชสำนักนี้พวกเราสี่คนจักหมดรัศมีพระราชาจักไม่ทรงทราบว่าพวกเรามีอยู่ไม่ควรให้นำมโหสถกุมารนั้นมาเพราะความตระหนี่ลาภจึงทูลว่าข้าแต่มหาราชบุคคลไม่ชื่อว่าเป็นบัณฑิตเหตุเพียงเท่านี้ข้อนั้นยังเป็นการเล็กน้อยพระราชาทรงมีพระองค์เป็นกลางจึงส่งทูตนั้นกลับไปด้วยพระราชดำรัสสั่งว่าจงพิจารณามโหสถนั้นในที่นั้นต่อไป หัวข้อว่าโคมีความว่าบุรุษชาวปาจีนยวมัชคามคนหนึ่งคิดว่าเมื่อฝนตกเราจักไถนาจึงชื่อโคแต่บ้านอื่นนำมาให้อยู่ในบ้านรุ่งขึ้นนำไปสู่ที่มีหญ้าเพื่อให้หากินนั่งอยู่บนหลังโคเหน็ดเหนื่อยก็ลงนั่งโคนต้นไม้เลยหลับไปขณะนั้นโจรคนหนึ่งมาพาโคหนีไปบุรุษเจ้าของโคนั้นตื่นขึ้นมาไม่เห็นโคค้นหาโคข้างโน้นข้างนี้เห็นโจรจึงวิ่งไล่ไปโดยเร็วกล่าวว่าแกจะนำโคของข้าไปไหนโจรกล่าวตอบว่าแกพูดอะไรข้าจะนำโคของข้าไปสู่ที่ต้องการมหาชนต่างมาฟังชนทั้งสองวิวาทกันจนแน่ นอมโหสถบัณฑิตได้ฟังเสียงคนทั้งหลายไปทางประตูศาลาจึงให้เรียกคนทั้งสองมาเห็นกิริยาของคนทั้งสองก็รู้ว่าคนนี้เป็นโจรคนนี้เป็นเจ้าของโคแต่ถึงรู้ก็ถามว่าท่านทั้งสองวิวาทกันเพราะเหตุไรเจ้าของโคกล่าวว่าข้าแต่นายข้าพเจ้าซื้อคนแต่คนชื่อนี้แต่บ้านโน้นนำมาให้อยู่ในบ้านนำไปสู่ที่มีหญ้าแต่เช้าชายนี้พาโคหนีไปเพราะเห็นข้าพเจ้าประมาทในเวลานั้นข้าพเจ้ามองหาข้างโน้นข้างนี้เห็นชายคนนี้จึงติดตามไปจับตัวชาวบ้านโน้นรู้การที่ข้าพเจ้าซื้อโคนี้มาฝ่ายโจรกล่าวว่าโคนี้เกิดในบ้านของข้าพเจ้าชายนี้พูดปดลำดับนั้นมโหสถบัณฑิตจึงถามชายทั้งสองว่าเราจักวินิจฉัยความของท่านทั้งสองโดยยุติธรรมท่านทั้งสองจักตั้งอยู่ในวินิจฉัยหรือเมื่อคนทั้งสองรับว่าจักตั้งอยู่คิดว่าควรจะถือเอาตามใจของมหาชนจึงถามว่าโคเหล่านี้ท่านให้กินอะไรให้ดื่มอะไรโจรตอบว่าข้าแต่ท่านบัณฑิตข้าพเจ้าให้โคดื่มยาคูให้กินงาแป้งและขนมกุมาตต่อนนั้นจึงถามเจ้าของโคเจ้าของโคตอบว่าอาหารมีข้าวยาคูเป็นต้นคนจนอย่างข้าจะได้ที่ไหนมาข้าพเจ้าให้กินหญ้าเท่านั้นมโหสถบัณฑิตได้ฟังคำของคนทั้งสองนั้นแล้วจึงให้คนของตนนำถาดมาให้นำไปประยงมาตามในครกขยำด้วยน้ำให้โคดื่มโคก็อาเจียนออกมาเป็นหญ้ามโหสถบัณฑิตแสดงแก่มหาชนให้เห็นแล้วถามโจรว่า เจ้าเป็นโจรหรือมิใช่โจรรับสารภาพว่าเป็นโจรมโหสถบัณฑิตให้โอวาทว่าถ้าอย่างนั้นจำเดิมแต่นี้ไปเจ้าอย่าทำอย่างนี้ฝ่ายบริษัทของพระโพธิสัตว์ก็ทุบตีโจรนั้นด้วยมือและเท้าทำให้บอบช้ำลำดับนั้นมโหสถบัณฑิตได้กล่าวสอนโจรนั้นว่าเจ้าจงเห็นทุกข์ของเจ้านี้ในภพนี้เพียงนี้แต่ในภพหน้าเจ้าจักเสวยทุกข์ใหญ่ในนรกเป็นต้นจำเดิมแต่นี้ไปเจ้าจงละกรรมนี้เสียแล้วให้เบญจศีลแก่โจรนั้นอมาตย์ทูลประพฤติเหตุนั้นแต่พระราชาตามความเป็นจริงพระราชาตรัสถามเสนกบัณฑิตว่าท่านอาจารย์เสนกะเราควรนำบัณฑิตนั้นมาหรือยังเมื่อเสนกะทูลว่าข้าแต่มหาราชคดีเรื่องโคใครใครก็วินิจฉัยได้บุคคลไม่ชื่อว่าเป็นบัณฑิตด้วยเหตุเพียงเท่านี้ขอให้ทรงรอไปก่อนพระราชาทรงวางพระองค์เป็นกลางจึงทรงส่งข่าวไปอย่างนั้นอีกนักปราชญ์พึงทราบในวิธานทั้งปวงอย่างนี้ก็เบื้องหน้าแต่นี้จักจำแนกเพียงหัวข้อเรื่องเท่านั้นแสดง หัวข้อว่าเครื่องประดับทำเป็นปล้องปล้องมีความว่ายังมีหญิงเข็นใจคนหนึ่งเปลื้องเครื่องประดับทำเป็นปล้องถักด้วยด้ายสีต่างๆจากคอวางไว้บนผ้าสาดอกอลงสู่สบกรณีที่มโหสถบัณฑิตให้ทำไว้เพื่ออาบน้ำหญิงรุ่นสาวคนหนึ่งเห็นเครื่องประดับนั้นเกิดความโลภหยิบเครื่องประดับขึ้นชมว่าเครื่องประดับนี้งามเหลือเกินแกทำราคาเท่าไรแม้กันก็จักทำรูปเหล่านี้ตามควรแก่ศิลปะของคนกล่าวชมชนี้แล้วประดับที่คอตนแล้วกล่าวว่ากันจะพิจารณาประมาณของเครื่องประดับนั้นก่อนหญิงเจ้าของกล่าวว่าจงพิจารณาดูเถิดเพราะหญิงเจ้าของเป็นคนมีจิตชื่อตรงหญิงรุ่นสาวประดับที่คอคนแล้วหลีกไปฝ่ายหญิงเจ้าของเห็นดังนั้นก็รีบขึ้นจากบกรณีนุ่งผ้าสาดอกอแล้ววิ่งตามไปยึดผ้าไว้กล่าวว่าเองจักถือเอาเครื่องประดับของข้าหนีไปไหนฝ่ายหญิงขโมยกล่าวตอบว่าข้าไม่ได้เอาของของแกเครื่องประดับคอของข้าต่างหากมหาชนชุมนุมฟังวิวาทกันฝ่ายมโหสถบัณฑิตเล่นอยู่กับเหล่าทารกได้ฟังเสียงหญิงสองคนนั้นทะเลาะกันไปทางประตูศาลาถามว่านั่นเสียงอะไรได้ฟังเหตุที่หญิงสองคนทะเลาะกันแล้วจึงให้เรียกเข้ามาแม้รู้อยู่โดยอาการว่าหญิงนี้เป็นขโมยหญิงนี้มิใช่ขโมยก็ถามเนื้อความนั้นแล้วกล่าวว่าแกทั้งสองจักตั้งอยู่ในวินิจฉัยของข้าหรือเมื่อหญิงทั้งสองรับว่าจักตั้งอยู่ในวินิจฉัยจึงถามหญิงขโมยก่อนนะว่าแกย้อมเครื่องประดับนี้ด้วยของหอมอะไรหญิงขโมยตอบว่าข้าพเจ้าย้อมด้วยของหอมทุกอย่างของหอมที่ทำประกอบด้วยของหอมทั้งปวงชื่อว่าของหอมทุกอย่างลำดับนั้นมโหสถบัณฑิตจึงถามหญิงเจ้าของนางตอบว่าเพราะข้าพเจ้าเป็นคนเข็นใจของหอมทุกอย่างจะมีแต่ไหนข้าพเจ้าย้อมด้วยของหอมคือดอกประยงเท่านั้นเป็นนิจมโหสถบัณฑิตให้คนของตนกำหนดคำของหญิงทั้งสองนั้น ไว้แล้วให้นำภาชนะน้ำมาแช่เครื่องประดับน้ำในภาชนะน้ำนั้นให้เรียกคนรู้จักกลิ่นมาสั่งว่าท่านจงดมเครื่องประดับนั้นจะเป็นกลิ่นอะไรคนรู้จักกลิ่นดมเครื่องประดับนั้นแล้วก็รู้ว่ากลิ่นดอกประโยงจึงกล่าวคาถานี้ในเอกนิบาตว่าของหอมทุกอย่างไม่มีมีแต่กลิ่นดอกประโยงล้วนหญิงนักเลงคือหญิงขโมยกล่าวคำเท็จหญิงแก่คือหญิงเจ้าของกล่าวคำจริง ลำดับนั้นพระมหาสัตว์ยังมหาชนให้รู้เหตุการณ์นั้นแล้วถามว่าแกเป็นขโมยหรือแล้วให้สารภาพว่าเป็นขโมยจำเดิมแต่นั้นความที่พระมหาสัตว์เป็นบัณฑิตก็ปรากฏแก่มหาชน หัวข้อว่าได้กลุ่มมีความว่ายังมีสตรีคนหนึ่งรักษาไร่ฝ้ายเมื่อเฝ้าไร่ได้เก็บฝ้ายที่บริสุทธิ์ในไร่นั้นมาปั่นให้เป็นเส้นเล็กๆแล้ว เอาเม็ดมะพร้าวมาไว้ข้างในพันได้นั้นให้เป็นกลุ่มเก็บไว้ในพกเมื่อจะกลับบ้านคิดว่าเราจะอาบน้ำในสบกขรณีของท่านบัณฑิตจึงวางกลุ่มได้นั้นไว้บนผ้าสาดอกอ แล้วลงอาบน้ำยังมีหญิงคนหนึ่งเห็นได้กลุ่มนั้นก็ถือเอาด้วยมีจิตโลภตบมือพูดว่าโอได้นี้สวยดีท่านทำหรือทำเป็นเหมือนแลดูแล้วเอาใส่ในพกหลีกไปเรื่องที่เหลือพึงทราบโดยในที่มีในก่อนมโหสถบัณฑิตถามหญิงขโมยก่อนนะว่าเมื่อแกทำได้ให้เป็นกลุ่มได้ใส่อะไรไว้ข้างในหญิงขโมยนั้นตอบว่าข้าพเจ้าใส่ผลฝ้ายนั่นเองไว้ข้างในตอนนั้นมโหสถบัณฑิตจึงถามหญิงอีกคนหนึ่งซึ่งเป็นเจ้าของนางตอบว่าใส่เม็ดมะพร้าวไว้ข้างในมโหสถบัณฑิตให้คนของตนกำหนดคำของหญิงทั้งสองไว้แล้วให้คลี่ได้กลุ่มนั้นออกเห็นเม็ดมะพร้าวจึงให้หญิงขโมยนั้นรับสารภาพว่าเป็นขโมยมหาชนร่าเริงยินดีกล่าวว่ามโหสถบัณฑิตวินิจฉัยความดีได้ให้สาธุการเป็นอันมาก หัวข้อว่าบุตรมีความว่ายังมีสตรีคนหนึ่งพาบุตรไปสบกขรณีของมโหสถบัณฑิตเพื่อล้างหน้าเอาบุตรอาบน้ำแล้วให้นั่งบนผ้าสาดอกอของตนตนเองลงล้างหน้าขณะนั้นมียักขินีคนหนึ่งเห็นทารกนั้นอยากจะกินจึงแปลงเพศเป็นสตรีมาถามว่าแน่สหายทารกนี้งามหนอเป็นบุตรของเธอหรือครั้นสตรีมารดาทารกนั้นรับว่าเป็นบุตรของตนจึงกล่าวว่าฉันจะให้ดื่มนมเมื่อสตรีมารดาทารกอนุญาตแล้วก็อุ้มทารกนั้นให้เล่นหน่อยหนึ่งแล้วพาทารกนั้นหนีไปสตรีมารดาทารกเห็นดังนั้นจึงขึ้นจากน้ำวิ่งไปโดยเร็วยึดผ้าสาดอกอ ไว้กล่าวว่าเองจะพาบุตรข้าไปไหนนางยักขินีกล่าวว่าเจ้าได้บุตรมาแต่ไหนนี้บุตรของข้าต่างหากหญิงทั้งสองทะเลาะกันเดินไปถึงประตูศาลา มโหสถบัณฑิตได้ฟังเสียงนางทั้งสองทะเลาะกันให้เรียกเข้ามาถามว่าเรื่องเป็นอย่างไรกันนางทั้งสองก็แจ้งให้ทราบเรื่องนั้นมโหสถบัณฑิตฟังความนั้นแล้วแม้รู้ว่าหญิงนี้เป็นยักขินีอย่างไม่ต้องสงสัยเพราะในตาไม่กระพริบในตาแดงและไม่มีเงาจึงกล่าวว่าแกทั้งสองจักตั้งอยู่ในวินิจฉัยของเราหรือเมื่อได้รับคำตอบว่าจักตั้งอยู่ในวินิจฉัยจึงขีดรอยทีแผ่นดินให้ทารกนอนกลางรอยขีดให้ยักขินีจับมือทารกให้หญิงผู้เป็นมารดาจับเท้าแล้วกล่าวว่าแกทั้งสองคนจงฉุดคร่าเอาไปทารกนั้นเป็นบุตรของผู้สามารถเอาไปได้นางทั้งสองก็ฆ่าทารกนั้นทารกนั้นถูกฆ่าไปด้วยความลำบากก็ร้องจ้าหญิงมารดาได้ฟังเสียงนั้นก็เป็นเหมือนหัวใจจะแตกปล่อยบุตรยืนร้องไห้อยู่มโหสถบัณฑิตถามมหาชนว่าใจของมารดาทารกอ่อนหรือว่าใจของหญิงไม่ใช่มารดาอ่อนมหาชนตอบว่าใจของมารดาอ่อนมโหสถบัณฑิตจึงถามมหาชนว่าบัดนี้เป็นอย่างไรหญิงผู้ฆ่าทารกไปได้ยืนอยู่เป็นมารดาหรือว่านางผู้สละทารกเสียยืนอยู่เป็นมารดามหาชนตอบว่านางผู้สละทารกยืนอยู่เป็นมารดามโหสถกล่าวว่าถ้าเช่นนั้นท่านทั้งหลายรู้หรือว่านางนี้เป็นคนขโมยทารกมหาชนตอบว่าไม่ทราบมโหสถจึงกล่าวว่านางนี้เป็นยักขินีฆ่าเอาทารกไปเพื่อกินมหาชนถามว่ารู้ได้อย่างไรมโหสถตอบว่ารู้ได้อย่างไม่ต้องสงสัยเพราะยักขินีในตาไม่กระพริบ ในตาแดงไม่มีเงาและปราศจากความกรุณาลำดับนั้นพระมหาสัตว์ถามหญิงนั้นว่าแกเป็นใครยักขินีตอบว่าข้าพเจ้าเป็นยักขินีพระมหาสัตว์ซักต่อไปว่าเจ้าจะเอาทารกนี้ไปทำไมยักขินีตอบว่าเอาไปกินพระมหาสัตว์กล่าวว่าแน่นางอันธพาลฝ่ายหญิงมารดาทำบาปจึงเกิดเป็นยักขินีแม้บัดนี้ก็ยังจะทำบาปอีกโอเองเป็นคนอันธพาลกล่าวดังนี้แล้วให้ยักขินีตั้งอยู่ในเบญจศีลแล้วปล่อยตัวไปฝ่ายหญิงมารดาทารกกล่าวว่าจงมีอายุยืนนานเถิดนายชมมโหสถบัณฑิตแล้วพาบุตรหลีกไปหัวข้อว่าคนเตี้ยชื่อโคลการมีความว่ามีชายคนหนึ่งชื่อโคลการเพราะเป็นคนเตี้ยและผิวดำเขาทำงานเจ็ดปีได้ภรรยาชื่อทีคตาลาวันหนึ่งโคลการเรียกภรรยามากล่าวว่าเจ้าจงทอดขนมควรเคี้ยวครั้นนางถามว่าแกจะไปไหนจึงบอกว่าข้าจะไปเยี่ยมบิดามารดานางห้ามว่าแกจะต้องการอะไรด้วยบิดามารดาโคลการก็คงสั่งให้ทอดขนมถึงสามครั้งจึงถือเอาเสบียงและของฝากเดินทางไปกับภรรยานั้นในระหว่างทางได้เห็นแม่น้ำมีกระแสน้ำไหลตื้นแต่สองสามีภรรยานั้นเป็นคนขลาดจึงไม่อาจลงก็ยืนอยู่ที่ริมฝั่งแม่น้ำการนั้นมีชายเข็นใจคนหนึ่งชื่อทีคปิติเดินเลียบมาตามฝั่งแม่น้ำถึงสถานที่นั้นสามีภรรยาเห็นชายนั้นจึงถามว่าแม่น้ำนี้ลึกหรือตื้นนายทีคปิติรู้อยู่ว่า โปรดติดตามตอนต่อไป